โค้ชเสิร์ชครับวันนี้เราอยู่ที่ไหนครับเนี่ย
สนาม Academy ของ ลำปาง FC ครับ
อ๋อโค้ชเสิร์ชนี่ลงมาสอนเองเลยอะครับ
ครับตอนนี้ก็ช่วงนี้จะแข่งนะครับ แล้วก็มีเวลาว่างก็ มาดูแลน้องๆนะครับซึ่งเป็นเยาวชนของลำปางจริง ๆ นะครับ
อ๋อครับผมวันนี้เนี่ย แบบฝึกหัดที่ให้เขาลองทดลองเล่นดูนี่คืออะไรครับ
ก็มีโค้ชสตาฟโค้ชสำหรับโค้ชสอนแล้ว ตอนนี้ก็จะดูการทักษะการรับบอลส่งบอลซึ่งเด็กๆหลายคนก็มี พื้นฐาน basic ดีๆหลายๆคนครับ
อ๋อใช้ได้เลยใช่ไหมฮะ
ใช้ได้ใช้ได้ครับ
ครับผม
ครับ
ก็ถ้าเกิดว่ามาเรียนที่เนี่ยก็ถ้าคนไหนที่พอจะมีแววเนี่ยมีโอกาสจะได้เล่นให้กับลำปาง FC ไหมครับ
ครับก็เราก็จะให้เล่นทีมลำปาง FC ซึ่งเป็นเยาวชนฟุตบอลลีก youth league ของลำปาง FC นะครับ
อ๋อก็คือเป็นตัวแทนของสโมสรเนี่ยแหละ
เป็นตัวแทนเลยครับเป็นสโมสรโดยเฉพาะเลยครับ เราก็จะส่งใครมีความสามารถก็จะขึ้นชุดใหญ่โดยอัตโนมัติของเรา
ครับผม อ๋อครับ
ซึ่งเราจะทำเป็นบรรทัดฐานของ ลำปาง FC เดี๋ยวดูว่าเวลาเล่นเขาเรียกว่ากรุ๊ปเทคนิคในการเล่นฟุตบอลสำคัญที่สุดคือการรับส่งฟุตบอล นะเดี๋ยวจะแบ่งเป็น3ทีมนะ3ทีมนะครับ เมื่อเป็นเกมรุกจะมีผู้เล่นนะเล่นกันตอนนี้กี่คน บอลใจได้ว่าจัดเองเลย3ทีม เท่ากันได้พี่บอลจัดนะไปเล่นมานะพัด แบ่งเป็น3ทีมนะเล่น สมมติว่าสีแดงเล่นกับสีเขียว สี ฟ้า สีฟ้าก็จะไล่นะครับ แต่เมื่อทัดบอลได้ ในพื้นที่กรอบเนี้ย เอาไปเลยฟ้าสีแดงไป สีแดงกี่คน3ทีมนะลบเอา เข้าไปเลยเข้าในกรอบไปเลยเล่นพัดบอลเลยเดี๋ยวอย่าให้ลิงเข้าไปเล่น สลับเปลี่ยน มาสีฟ้าสีฟ้าเข้ามาสีฟ้าเล่นบอลกับสีฟ้าบอลไปด้วยเร็ว สีตัวเองมาสีเขียวแล้วก็สีเขียวเอ้าอย่าจะกันนะ เอ๊ ขยับอีกขยับ บางๆอีก ขอบที่8แล้วก็ได้ อีกเอาเพิ่มอีกเป็น เลยขอบเส้นนู้นเลยเส้นขาว ขาว แล้วขยายไปอีก รับแน่น มา ครับเราเน้นเลย เน้นเน้นเลย จับให้ถนัดจับบางคนจะจับไม่ถนัดเลยเร็วขนาดจะใช้มือจับ เฮ้ยไม่ต้องเก็บเสียง ไอ้ตรงๆเร็ว ไอ้ใหญ่ตรงไอ้ใหญ่ตรง มาครับ เฮ้ยงุมไปเท้าหรอกงุมไปเท้างุมไปเท้า เฮ้ยจะโดนเท้าหลัก งุมไปเท้า มาครับ เยี่ยม อย่าชักล้อ เข้าไปเร็วเข้าไปเร็วเอามา ครับ ตรงดีมากบางคนยิงได้ดีบางคนยิงได้ดี ครับ เฮ้ยอย่าชักลอกเลย เข้าถึงให้ถึงให้ถึง เฮ้ย หมดแล้วบอลครับ ระวังมา มาครับ ดีมาก เลี้ยวเลย อย่าเลย